สวัสดีครับ ผมนายชุติพล เองสิทธิ์มห้าทับสี่เลขที่หนึ่งครับ ความสามารถของผมคือเรียกว่าความสามารถได้หรือเปล่า ผมชอบเล่นเกมแล้วก็ตัดต่อวิดีโอครับ อยากเป็น content creator ใน YouTube TikTok Facebook หรือว่า Twitch ครับ ไปดูผลงานของผมเลยครับ
จารณาถ้าเธอคิดเป็นราคาเขาธนาคารเอาเช็คให้เธอกันเธอจะไม่ต้องรอนานๆขับมารับตรงเวลาเธอเธอมา แล้วเธอล่ะจะไปรอเธอพิจารณาผู้ชายคนนี้ได้ไหม
จุกใครเขาเล่นกันโลไอ้ยี่ยายายามาความเชื่อใจ
เฮ้ย เกมเหมือนผู้ชาย เกมเหมือนผู้ชาย
จะเอาใช้เทคนิคเกมนี้มันใช้ skill play
เฮ้ยเฮ้ย skill มันเก่งแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยมันดีหาแล้วโว้เฮ้ยยังยังไม่แย่ยังไม่แย่
แล้วมันมี music วะ
ไอ้ยามันทำแล้วว้า
ไปเล่น Roblox ไป
ไปเล่น Roblox ไป
ใช่
โค
อย่าบอกใครนะ
อย่าบอกใครนะมันหา smoke มาจากไหนวะ เฮ้ย
อืมสัตว์
บ้าแล้วบ้าแล้วบ้าแล้วมึงได้อะไรวะเนี่ย เปรมแป๊บนึงมึงหันไปด้านหลัง มึงถอนท่อนหมดบ้านละ
โอ้ยเหี้ยตกใจไม่รู้
โอ้ว้าวหลังจากจบชมงานของผมจบเป็นยังไงบ้างครับงานผมเจ๋งไหมเพื่อน
สุดยอดมากเลยเพื่อน
โว้
เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อน
โอ้โหสู้ๆนะเพื่อน
ขอบคุณมากเพื่อน
โว้